สวัสดีครับมาพบกับเพจ PA Amulet นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องส่องพระนะครับ นี่เป็นวัสดุที่ลูกค้าท่านหนึ่งได้ส่งมานะครับเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นพระอะไรนะครับ ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันทักหาเพจได้เลยนะครับ รายการไหนที่นิยมนะครับ จะติดต่อกลับทันที นะครับ มาดูกัน เป็นพรมพระพรหมนะครับบูสีวัดสแกปี19มีทั้งเนื้อทองทิพย์และทองแดงนะครับเนี่ยหนึ่งรายการ นะครับ รายการต่อไปมาดูกัน รายการที่สองนะครับมาดูกันว่าข้างในจะเป็นพระอะไรครับ ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันทักหาได้นะครับ ยินดีรับเช่าวัตถุมงคล เอาพระที่เกจิคณาจารย์ทุกเกจิที่แท้และนิยมตามหลักสากล นะครับทุกท่าน แกะไปพร้อมๆกันนะครับทุกท่าน มาดูกันครับข้างในเป็นพระอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจไว้ด้วยนะครับ นี่เป็นพระปางนาคปกนะครับ ปี58แท้ท่านหลวงพ่อรวยครับหลวงพ่อรวยแล้วหนึ่งองค์ นะครับ รายการนี้เป็น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี วัดเป็นเหรียญล้อแม็กนะครับนี่ อันนี้เป็นปี55นะครับ รายการนี้ โอเคเลี่ยมกรอบทองคำแท้ด้วยนะครับ มาดูองค์สุดท้าย นี่ก็เป็นรูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะเลี่ยมกรอบทองแท้เหมือนกันนะครับ รายการนี้ปี16ครึ่งองค์นะครับโอเคก็จบไปเท่านี้แล้วนะครับ ใครมีวัตถุมงคลจะแบ่งปัน ฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ รายการนี้ก็เป็นเหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับเป็นเหรียญทำย้อนยุคจัดสร้างตอนปี55เป็นเนื้อนวะด้วยนี่รายการแบบนี้ก็รับเช่านะครับ เรามาดูกล่องต่อไปครับ จะเป็นพระอะไรกัน ระวังแตกนี่แพ็คอย่างดี นะครับ อ้าวโอ้ย อันนี้เป็นรวยพญาไก่เนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้นะครับสวยมาก เรียกมาอย่างดีเลยเนี่ย รายการนี้จัดสร้างตอนปี60นะครับนี่ เล่นหากันนะครับ นิยมเหมือนกันนะครับ รายการนี้ โอเค มาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ มาดูอีกแพ็คหนึ่ง เป็นหลวงพ่ออะไร โอ้โหหลวงพ่อรวยครับเป็นกระไหลทอง ลงยามเงินเลี่ยมกรอบทองคำแท้ นะครับทุกท่าน ใครมีวัตถุมงคลอยากแบ่งปันนะครับทักหาได้24ชั่วโมงการไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับทุกท่าน ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคสวัสดีครับ รายการนี้เป็นไตรมาส59นะครับจัดสร้างตอนปี59เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงินเลี่ยมกรอบทองคำแท้นะครับใครมีแบบนี้ก็ส่งมาได้เลยนะครับขอ ราคาพระขึ้นอยู่ที่สภาพพระนะครับทุกท่าน และองค์ประกอบพระโดยรวม